รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ถ้าสินค้าของเราดีและ product เราดีจริงเนี่ยคือชาวต่างชาติเนี่ยเขาจะเข้ามาถามหา product เราเอง
ตอนนี้ยอดขายเป็นไงครับ
240 ล้านบาทครับ
240 ล้าน
ภายในระยะเวลา 4 เดือนครับ
สนับสนุนโดยธนาคารกรุงศรีอยุธยา Samsung Smart Signage TV Canon Maxify Unigin Ventures ผลิตภัณฑ์มิสมีดา สวัสดีครับคุณผู้ชม ขอต้อนรับเข้าสู่รายการอายุน้อยร้อยล้านสู่อาเซียนก้าวสู่ปีที่ 4 กับรายการธุรกิจเพื่อคนรุ่นใหม่ที่เราคงมุ่งมั่นเดินหน้าจุดไฟ เติมฝันอย่างมั่นใจให้คนรุ่นใหม่รวยได้ กับอายุน้อยร้อยล้านตอนพิเศษสำหรับทุกคนที่มีความฝัน อยากนำสินค้าไปบุกตลาดจีน ตลาดที่มีประชากรมากที่สุดในโลกกว่า 1,400 ล้านคน และยังเป็นตลาดที่ร้อนแรงมากที่สุดในโลก ที่ว่ากันว่าหากสามารถขายสินค้าให้คนจีนได้เพียงคนละ1ชิ้น ก็สามารถสร้างรายได้มหาศาลได้ และในวันนี้รายการอายุน้อยร้อยล้าน จะขอพาทุกท่านมาพบกับเคล็ดลับในการบุกตลาดจีน จากแขกรับเชิญวัย 30 ปี ที่สามารถสร้างยอดขายกว่า 240 ล้านบาท ภายในระยะเวลาเพียง 4 เดือน จากผลิตภัณฑ์บำรุงผิว NEOU อายุน้อยร้อยล้าน จุลจักร กำลังแพทย์
客户แปลว่าลูกค้าชูโขแปลว่าส่งออก
โหน้องยิป
แหม
ซีเรียสมากเลย
ซีเรียส
พูดภาษาอะไรครับเนี่ย
ภาษาจีนจริงค่ะพี่แหมตอนนี้พี่อยากส่งของไปขายที่ประเทศจีนมากเลยพี่ก้อง
โอ้โห
ตลาดจีนนี่รุ่งเรืองมากๆสักวันหนึ่งยิปอาจจะเป็นอายุน้อยร้อยล้านก็ได้
ถ้าน้องยิปนะครับอยากจะทำธุรกิจและรวยที่จีนเนี่ย
อ่า
วันนี้น้องยิปและคุณผู้ชมเนี่ยตั้งใจดูเทปของเราให้ดีเลยนะครับ
ทำไมพี่ก้อง
เพราะผมมีอายุน้อยร้อยล้านครับที่มาเปิดเผยเคล็ดลับการทำธุรกิจที่เมืองจีนแบบที่ไม่เคยเปิดเผยที่ไหนมาก่อนเลยครับ
ค่ะ อืม หูย
เขาเนี่ยนะครับอายุเพียงแค่30 ปี
ค่ะ
ยังไม่เคยทำธุรกิจที่เมืองจีนมาก่อนแต่ปัจจุบันทำธุรกิจ
อ่าฮะ
4 เดือนสร้างยอดขาย240 ล้านบาท
สุดยอดมากๆพี่ก้องอยากเจอแล้วอ่ะ
อยากเจอน้องยิปต้องสอนผมก่อนขอยืมเงินภาษาจีนว่าอะไรครับ
ขอยืมเงินตรงนี้เขียนว่าเนียนเฉยเลย
เนียนเฉยเลย
เออ
คุณไว้งั้น
เอ้ยเหมือนภาษาไทยเนาะ
ไปเนียนเลยดีกว่า
โอเค
คุณบีสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะพี่
ครับสวัสดีครับ
โอ้ขออนุญาตนั่งเลยนะครับ
ครับเชิญครับ
ค่ะ
น้องยิป
โอ้ย
พี่ก้องเนี่ยเตรียมการมาพบคุณบีเป็นอย่างดี
ยังไงคะพี่
เดี๋ยวต้องทักภาษาเลยโคนิจิวะ
ไม่ใช่ญี่ปุ่น
อายองเซโย
เกาหลี
เอาเหรอนี่ฮาว
ถูกแล้วค่ะ
เ
นี่ฮ
นี่เลยตัวจริง expert ของผู้ตีตลาดประเทศจีนได้อย่างสวยงามมากๆค่ะพี่บีค่ะ
ฮะ ครับ
คุณมีอายุเท่าไหร่คะ
30 ปีครับ
ทำธุรกิจแล้วทั้งหมดกี่ปีครับ
ระยะเวลาประมาณ 9 เดือนครับ
ธุรกิจไม่ทราบว่าขายอะไรครับ
เป็นผลิตภัณฑ์บำรุงผิวครับ
ครับ
อ่า
NEOU Booster ครับ
NEOU Booster
อุ้ย
ครับ
ตอนนี้ยอดขายเป็นไงครับ
เออ
กว่า 300,000 ชิ้นครับ
300,000 ชิ้น
ครับ
ค่ะ
มูลค่ากี่บาทนะครับ
240 ล้านบาทครับ
240 ล้าน
ภายในระยะเวลา 4 เดือนครับ
240 ล้านภายในเวลา4 เดือน
แค่4 เดือนเองนะคะ
ใช่ครับ
ครับ
ภายในระยะเวลา 4 เดือนเนี่ยเราขายผ่านช่องทางเว็บเถาเป่าของเว็บไซต์ของจีนนะครับ มีจำนวนคนขายของเราอยู่เนี่ยพันกว่าเจ้าครับ ด้วยความที่ประชากรจีนเนี่ยมีจำนวนพันกว่าล้านคนนะครับ ก็เลยทำให้จำนวนในการบริโภคเนี่ยสูงมากครับ
อ๋ออย่างเมืองไทย70 กว่าล้านคนของจีนนี่
สุดยอดเลยอ่ะเออ
1,400 ล้านคน
คุณผู้ชมทราบไหมคะว่าในปี 2557 การซื้อขายสินค้าออนไลน์ในประเทศจีนมีมูลค่าสูงถึง 68 ล้านล้านบาท เราลองมาดูกันดีกว่าค่ะว่าโซเชียลมีเดียที่ได้รับความนิยมมีอะไรบ้าง เถาเป่ามียอดผู้เข้าชมประมาณ 600 ล้านคน เว่ยป๋อมียอดผู้ใช้งานประมาณ 500 ล้านคน WeChat มียอดผู้ใช้งานประมาณ 430 ล้านคน โยคุมียอดผู้เข้าชมประมาณ 400 ล้านคน หากเราสามารถพัฒนาสินค้าให้มีคุณภาพ และเข้าสู่โซเชียลมีเดียที่ได้รับความนิยมขนาดนี้ก็มีสิทธิ์เป็นอายุน้อยร้อยล้านได้ไม่ยากเลยแหละค่ะ โอ้ว้าว
เขาขายอะไรกันในแถวเป่าบ้างครับ
คือขายทุกอย่างเลยครับ
สมมุติว่าอยากจะได้ของของคุณบี NEOU นี่ลอง search เข้าไป
ครับ
เออ
NEOU เป็นไงครับ
NEOU เดี๋ยว
พิมพ์ได้เลยครับ NEOU ครับ
NEOU
ค่ะ
โอ้ยนี่ขึ้นมาเป็นร้อยเป็นพันเลยนะฮะ
นี่คือตัวแทนจำหน่าย
ใช่ครับ ใช่ครับ อันนี้เปรียบเสมือนหน้าร้านเราเลยครับ ถ้าเกิดว่าเราเป็นประชากรชาวจีนเนี่ยนะครับ เราคือสามารถที่จะโพสต์ขายในช่องทางนี้ หรือว่าสามารถจับจ่ายใช้สอย หรือว่าซื้อสินค้าผ่านช่องทางนี้ได้เลยครับ
เหมือนบ้านเราคือ Facebook
ถูกต้องครับและ
ครับ
อ๋อ
Instagram
เพราะฉะนั้นแล้วถ้าเราจะใช้ Facebook เนี่ยแต่ไปใช้ที่จีนอันนี้เป็นไปไม่ได้เราก็ต้องเรียนรู้ที่จะใช้เถาเป่า
ถูกต้อง
อย่างแม่ค้าคนขายของบ้านเราในออนไลน์เขาก็ใช้ไลน์กัน
ครับ
อย่างของที่จีนเขาใช้กันไหมครับ
เขาก็จะใช้ WeChat นะครับ แล้วก็เวยป๋อครับ
อืม
ใช่
WeChat นี่เป็นยังไงอะครับ
เป็นข้อมูลส่วนตัวของเราเลยในการที่เราจะโพสต์จำหน่ายหรือโพสต์ข้อมูลโปรไฟล์ของเราส่วนตัวได้เลยครับ ก็คือจะมีคนเนี่ยเข้ามาเห็นใน WeChat ของเราครับ แล้วก็สามารถที่จะลิงก์แล้วก็แชร์แล้วก็กระจายกันต่อๆไปได้
อ่า
โดยที่ใครที่เข้ามาสนใจของเราเนี่ยเห็นปุ๊บเนี่ยเขาสามารถที่จะแชร์ได้เลยทันที เพื่อให้คนอื่นเข้ามาเห็นได้ต่อเลยครับ
อ๋อ
โอ้ยแล้วก็อันที่สามคือ
เวยป๋อครับ
เว่ยป๋อ
เวยป๋อก็คือเหมือนกันที่เราจะสามารถโพสต์โปรไฟล์ของเรา แล้วก็สามารถที่จะโปรโมทแล้วก็ทำ PR ผ่านเว็บไซต์เวยป๋อได้ครับ
ก็เหมือน Facebook
ใช่
อ่
เหมือน Facebook บ้านเรา
ครับ
าใช้
ใช่ครับ
อ๋อ
ไวยปอแทน
แล้วเว็บไซต์ต้องมีไหมครับสำหรับเมืองจีน
เว็บ NEOU Life นะครับก็คือจะเข้าไปที่เว็บไซต์
ครับ
Product ของผมได้เลยครับ
ทำไมเว็บไซต์ต้องมีรูปของคุณบีด้วยอ่ะ
ด้วยความที่ Product ของเราเนี่ยเป็นสินค้าไทย
ครับ
ค่ะ
แล้วก็คือชาวจีนเนี่ยก็เชื่อมั่นว่า NEOU เนี่ยเป็นแบรนด์ที่ผมซึ่งเป็นคนไทยเนี่ยได้ทำแล้วก็ผลิตขึ้นมาเองอะครับ ก็คือคนก็จะเข้าใจแล้วก็จะรู้จักว่าผมเนี่ยเป็นโลโก้ของแบรนด์นะครับ
อ่
อ๋อ แล้วก็ต้องเป็นภาษาไทยด้วย
ถูกต้องครับ เพราะว่าของเราสินค้าไทยนี่ครับเราก็ต้องใช้ภาษาไทยก่อนเป็นหลัก
และอันนี้เห็นมีอันนี้ด้วยครับ Security Code Checking อันนี้คืออะไรครับ
อันนี้ครับเป็นวิธีการ checking code เพราะว่าเราอะกลัวว่าสินค้าจะมีการทำปลอมออกมาเราก็เลยทำวิธีการแบบว่า
ครับ
เช็ค
บล็อกสินค้าที่จะปลอมในอนาคตก็คือเหมือนว่าเราสามารถ checking ผ่านเว็บไซต์ได้ โดยที่ว่าคุณจะแน่ใจว่าสินค้าที่ซื้อกับเราเนี่ยนะครับถ้า checking ผ่านเว็บไซต์เนี่ยคือของแท้แน่นอน
อย่างคนจีนคนต่างชาติเขาชอบสินค้าของไทยจริงๆเหรอพี่
แน่นอนเลยนะครับ เพราะว่าคนจีนเนี่ยเป็นคนที่คัดสรรและก็เลือกมากด้วยนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดว่าวัตถุดิบที่ไม่ดีจริง
เออ
หรือว่าผลิตภัณฑ์ product แบรนด์ที่ไม่ได้น่าสนใจ หรือว่าไม่มีข้อเด่นอะไรเลยสักอย่างหนึ่งเนี่ยครับ
อ๋อฮะ
แน่นอนคนจีนไม่สนใจแน่นอนครับ
เขาไม่สนใจ
วันนี้แบรนด์ B ก็อาจจะไม่ได้ไปแค่ประเทศจีน คือทุกวันนี้ครับก็มีหลายประเทศที่ติดต่อเข้ามาครับ รวมทั้งฟิลิปปินส์มาเลเซีย สิงคโปร์ พม่า ลาวครับ รวมถึงทั้งยุโรปด้วยนะครับตอนนี้
รู้สึกยังไงครับ เราเป็นคนทำธุรกิจเพียงแค่ไม่กี่เดือนเท่านั้นเองด้วย อายุก็เพิ่ง 30 เท่านั้นเองด้วย แล้วสามารถประสบความสำเร็จยอดขายเป็นแสนๆชิ้นมูลค่านับหลายร้อยล้านบาทนะครับ
จริงๆเราก็ไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับ เพราะว่าหนึ่งเราจะต้องเริ่มในการสร้างแบรนด์นะครับเพื่อให้ตอบโจทย์ในตลาดกับชาวจีน เพื่อให้คนจีนนะครับชอบสินค้าของเราอะครับคือเราไม่ได้ภูมิใจแค่เฉพาะว่าเราขายดีนะครับแต่เราภูมิใจเพราะว่าสินค้าเราเนี่ยเป็นสินค้าไทยแล้วก็เป็นสินค้าไทยที่ชาวจีนเนี่ยครับให้การยอมรับแล้วก็มีกระแสตอบรับที่ดีมากด้วยครับ
เริ่มทำอะไรที่เรารัก และทำมันให้มากเป็นพิเศษ มาร์ค จาคอบส์
ถ้าสินค้าของเราดีและ product เราดีจริงเนี่ยคือชาวต่างชาติเนี่ยเขาจะเข้ามาถามหา product เราเอง เราก็ต้องไว้ใจเขา เขาก็ต้องไว้ใจเราทำให้แบรนด์ของเราเนี่ยอยู่ในตลาด แล้วก็เป็นที่ยอมรับของในตลาดได้อะครับ
สำหรับผู้ที่มีความฝันมีไอเดียทางธุรกิจ แต่ไม่มีเงินลงทุน วันนี้เรามีอีกหนึ่งตัวอย่างของไอเดียธุรกิจที่ได้รับการสนับสนุนเงินลงทุนจาก Unigin Ventures ไปสานต่อความฝันให้เป็นจริง ในช่วง Start ความฝันกับ Unigin Ventures
ปัจจุบันนะครับผมก็ทำธุรกิจธุรกิจหนึ่งเรียกว่าธุรกิจ Find My Tutor นั่นเองครับซึ่งเป็นแอปพลิเคชันที่สามารถจับคู่ระหว่างผู้สอนกับผู้เรียนที่ต้องการเรียนพิเศษส่วนตัวได้นะครับผมไอเดียที่มาจริงๆแล้วนะครับก็เริ่มจากผมเองก็เป็นติวเตอร์ครับผมแล้วก็เกิดไอเดียว่าเอ๊ะทำไมนะมันไม่มีแอปพลิเคชันหรืออะไรง่ายๆนะครับที่สามารถจับคู่ผู้เรียนกับผู้สอนให้มาเจอกันได้เลยครับผมก็เลยปิ๊งเป็นไอเดียนี้ขึ้นมาครับ ตอนแรกเนี่ยผมก็มีแค่ไอเดียเลยครับไม่มีอะไรเลยก็เลยศึกษาข้อมูลแล้วก็ออกไปประกวดโครงการสตาร์ทอัพโครงการหนึ่งครับผมแต่ก็ไม่ชนะนะครับแต่ว่ามีผู้ใหญ่ใจดีที่สนใจก็คือบริษัท Unity Venture นะครับชวนเราไป pitch หรือว่านำเสนองานในบริษัทอีกครั้งหนึ่งแล้วก็ให้ทั้งเงินทุนเลยครับจนทำให้ไอเดียของผมเนี่ยก่อตัวเป็นรูปเป็นร่างขึ้นแล้วกลายเป็นแอปพลิเคชัน Find My Tutor พร้อมที่จะให้ดาวน์โหลดเรียบร้อยแล้วครับผมอยากจะฝากไว้ว่าถ้าคุณมีไอเดียครับแล้วก็มีความมุ่งมั่นที่จะทำไอเดียนั้นให้เป็นจริงขึ้นมาจริงๆทุกคนก็สามารถที่จะสตาร์ทความฝันได้เช่นเดียวกับผมเลยครับ
สนับสนุนโดยธนาคารกรุงศรีอยุธยา ปลั๊กไฟฟ้าอิเล็กตัน ผลิตภัณฑ์มิสมีดา เวโรนาไพรเวทวิลล่าหัวหิน สถาบันความงามเมโกะคลินิก ช่วงที่แล้วได้รู้จักกับช่องทางการขายสินค้าอย่างเว็บเถาเป่ากันไปแล้ว ตอนนี้เราไปติดตามเคล็ดลับในการนำสินค้าไปตีตลาดเมืองจีนกันต่อเลยครับ
สำหรับคุณผู้ชมนะครับที่ตั้งใจอยากจะมีสินค้าไปขายที่ประเทศจีนครับตั้งใจดูเทปนี้ให้ดีครับเพราะเราอยู่กับนี่ตัวแทนคนไทยไม่กี่คนที่สามารถสร้างยอดขายหลายร้อยล้านบาทที่ประเทศจีนครับขอฟังให้ชื่นใจอีกครั้งนะครับคุณบีทำยอดขายที่จีนเท่าไหร่นะครับ
น่ะ
300,000 ชิ้นภายในระยะเวลา 4 เดือนครับ
300,000 ชิ้นภายในเวลา
ภายใน 4 เดือน
4 เดือนเป็นเงินมูลค่า
กว่า 240 ล้านบาทครับ
240 ล้านบาท
จุดเริ่มต้นของแบรนด์เนี้ยที่กลายเป็นแบรนด์240ล้านภายใน4เดือนได้เนี่ยเริ่มต้นจากการที่พี่จะทำครีมใช้เองไม่ได้ขายด้วยซ้ำ
ถูกต้องครับ คือเราอะอยากจะดีไซน์แบบผลิตภัณฑ์สักหนึ่งตัวครับเพื่อเอาไว้ใช้เองแล้วก็เหมาะกับผิวเราแล้วเพื่อที่จะให้มันเห็นผลจริงอะครับเราก็เลยเหมือนแบบไปติดต่อกับแลบแล้วก็คัดสรรถึงวัตถุดิบและส่วนผสมที่พรีเมียมที่สุดโดยที่เราไม่คำนึงถึงต้นทุนเลยครับว่าคือจะลงทุนเท่าไหร่ก็คือขอให้ได้ดีที่สุดเพื่อนำมาใช้เองเราคิดว่ามันน่าจะมีของที่ดีกว่านั้นที่เราสามารถทำได้ด้วยตัวเราเองโดยที่เราดีไซน์จาก
อืม อืม
product เราเอง
โอ้อันนี้เจ๋งมากเลยนะคืออยากใช้ครีมแต่ตลาดของไม่ดีพอสำหรับฉัน
เออ อ่า
ใช่
คือตอนนั้น
ฮะ
ครับ
กำลังมองหาอะไรอยู่ครับชิ้นแรกกำลังมองหาอะไร
ชิ้นแรกก็คือตอนนั้นกำลังมองหาผลิตภัณฑ์ที่สามารถที่จะ boost ผิว จริงๆแล้วเนี่ยปัญหาผิวของเราเนี่ยอาจจะมีดำคล้ำเสียสะสมจากการที่เหมือนว่าเจอฝุ่นควันหรือว่าแสงแดด
อ๋อ
แต่ว่าทีเนี้ยเราอาจจะมองข้ามปัญหานั้นไป เราอาจจะมองคิดว่าแผลเป็นอาจจะต้องไปเลเซอร์หรือไปทำอะไร แต่ว่าจริงๆแล้วอะครับมันมีนวัตกรรมที่สามารถที่จะบำรุง แล้วก็สามารถที่จะเปลี่ยนแปลงเซลล์ผิวของเราอะครับให้ดูขาวกระจ่างใสขึ้นได้อะครับ
ก็คือ Product ชิ้นนี้มันชื่อว่าอะไรนะครับ
บูสผิว
NEOU Booster ครับ
และที่บอกว่าใช้นวัตกรรมคือนวัตกรรมอะไรอยู่ในนี้ครับ
Encapsulation ครับ
Encapsulation มันคืออะไรครับ
ใช่ครับ
อะไรอ่ะ
มันคือเทคนิคการที่เราจะสามารถ boost ผิวจากผิวชั้นลึกให้ขาวกระจ่างใสได้ครับ ตัวนี้คือสารสกัดจากรกปลาแซลมอน ให้ผิวขาวใสขึ้น แล้วก็ช่วยทำให้ดูผิวเนี่ยชะลอวัยแล้วก็ดูอ่อนกว่าวัยมากขึ้นด้วยครับ
ตอนนี้สินค้าอันนี้ขายดีที่ประเทศจีนครับคนจีนเขาผิวขาวอยู่แล้วไม่ใช่เหรอครับ
ครับ คือถ้าเปรียบเทียบแล้วเนี่ยคนไทยที่ขาวอยู่แล้ว ก็อยากขาวขึ้นอีกถูกไหมครับ
เออ
อ๋อ
ก็ไม่ต่างกันกับคนจีนที่ขาวมากอยู่แล้ว
อ่าโอเค ใช่
แล้วก็ยังอยากดูแลแล้วก็บำรุงแล้วก็ฟื้นฟูผิวในเวลาเดียวกันนะครับ
อย่างปัจจุบันตอนนี้อันนี้ขายไปแล้วกี่หลอดครับ
เกิน 300,000 ชิ้นครับ
เกิน 300,000 ชิ้นอันนี้อีกอันนึงอันนี้เรียก
ค่ะ อันนี้
ครับ
ว่าอะไรครับ
คือ
NEOU Boosting Emulsion Miracle Brightening Complex Power A ครับ
หูยสุดยอด
รวมคุณค่าความงามของผิว 8 ประการครับ ตัวนี้คือสารสกัดจาก Snow Algae ครับ สาหร่ายทะเลหิมะครับ เจ้าสาหร่ายทะเลหิมะตัวนี้เนี่ยนะครับ มันจะเกิดขึ้นอยู่บนธารน้ำแข็ง ซึ่งเป็นทะเลหิมะ ซึ่งอยู่บนเทือกเขาในประเทศสวิตเซอร์แลนด์นะครับเราสกัดจากตัวสาหร่ายตัวนี้ขึ้นมาครับ
อุ้ย
ก็คือจะช่วยชะลอวัย ดูย้อนอายุผิว
<laughs> ก็
ฮะ
แล้วก็ช่วยดูขาวกระจ่างใสเต่งตึงครับ
ครับ
ขณะที่ยังไม่ได้ launch สินค้าออกมานะครับ product ตัวนี้เราเพิ่ง launch สินค้าเมื่อเดือนที่แล้ว แต่ก่อนที่สินค้ายังไม่ได้วางจำหน่ายนะครับ มียอดจองกว่า 100,000 ชิ้นครับ
100,000 ชิ้นที่เรียกว่า pre-order เหรอ
ถูกต้องครับ
จริงๆแล้วเนี่ยคนจีนเนี่ยเขาชื่นชอบสินค้าแบบไหนแล้วควรจะทำยังไงครับ
คือเขาชอบสินค้าที่เป็นพรีเมียมที่สุด เป็นสินค้าที่เรียบง่ายในแบบที่เป็นของ NEOU ครับ
อันนี้น่าจะเป็นคำถามในใจสำหรับคุณผู้ชมของเราหลายๆคนแน่นอนเลยครับว่าเวลาทำธุรกิจแบบนี้แล้วจะมีช่องทางประชาสัมพันธ์เนี่ยไปสู่กลุ่มคนยังไงให้โดนใจคนที่ประเทศจีนนะครับอย่าง NEOU ทำยังไงครับ
จริงๆ แล้วเราไม่ได้เริ่มจากการที่ PR หรือว่าประชาสัมพันธ์ Marketing หรือว่าในการที่ซื้อสื่อหรืออะไรเลยใดๆทั้งสิ้นนะครับ เราเริ่มจากการที่เราเนี่ยครับแจกจ่ายสินค้าให้กับเซเลบริตี้แล้วก็ให้เขาได้ทดลองใช้ว่า product ของเราเนี่ยมันมีส่วนผสมที่ดีแค่ไหน แล้วก็ใช้แล้วเห็นผลจริงได้ยังไงนะครับ
ไม่ทราบว่าให้ใครใช้บ้างครับ
คุณหญิงแมงมุมนะครับ หม่อมราชวงศ์ศรีคำลุงยุคนนะครับ แล้วก็คุณหญิงแม้นนะครับ แม้นนฤมาศยุคนครับ
แล้วหลังจากนั้นก็คือมันก็คือต่อยอดไปโดยการที่พอมันใช้ดีเขาก็บอกต่อกันเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ถูกต้องครับ
และคนจีนเขารู้เหรอครับว่าคนนี้คือเซเลบริตี้ไทย
คือข้อมูลที่เราจะสื่อไปก็จะมีสื่อผ่านช่องทางอย่างเช่นที่เราบอกไปนะครับว่าจะมี WeChat เวยป๋อในการที่เราจะสื่อบอกไปว่า Celebrity ท่านนี้คือใคร คือชาวจีนก็จะให้ความสนใจก็จะรู้ว่าอ๋ออันเนี้ยเป็นของดีที่ Celebrity ได้นำไปใช้จริง ๆ ของที่คนมีเงินซื้อมาใช้เนี่ยจะต้องเป็นของที่ดีเขาเชื่ออย่างนั้นนะครับ ก็เลยจุดประกายเป็นที่มาของธุรกิจนะครับว่าถ้าเกิดว่าเราทำ product สินค้าตัวนี้ขึ้นมาเนี่ยสินค้าตอบโจทย์แล้วผลิตภัณฑ์ดีแล้ว เราคิดว่าคงจะต้องขายดีแน่ๆครับ ก็คือในขณะเริ่มต้นนะครับ มีชาวต่างชาติติดต่อเราเข้ามามากมายครับ
หลายประเทศด้วยเหรอ
ถูกต้องครับ
เออ
มีทั้งฟิลิปปินส์ มาเลเซีย สิงคโปร์
อุ้ยแสดงว่า
ฮ่องกง มาเก๊า ไต้หวัน รวมถึงจีนครับ
อ๋อ ค่ะ
ครับ แต่ว่าเราเลือกที่จะใช้ช่องทางในการจำหน่ายนะครับ ประเทศจีนเป็นตลาดหลัก แล้วก็มีจำนวนประชากรที่เยอะมาก เราก็เลยอยากจะให้แบรนด์สินค้าของเราอะครับ
อืม
โตในประเทศจีนครับ
คือมีตัวแทนจำหน่ายเขามาติดต่อเราเลยเหรอ
ใช่ครับ ตัวแทนมาถึงบริษัทเลยครับ แล้วก็บอกว่าสนใจ product ตัวนี้ product ตัวนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าเขาจะนำไปทำการตลาดที่จีนเนี่ยมีข้อตกลงอะไรกับเราบ้าง
อืม
แล้วก็เขาจะสามารถเซ็นสัญญา
อ๋อ
product ตัวนี้เพื่อนำเอาของเราไปขายเนี่ยได้ไหม
เฮ้ย
แล้วล็อตแรกที่เขาเอาเข้าไปเนี่ยครับเขาไปขายกี่ชิ้นนะครับ
ล็อตแรกเนี่ยคือจำนวนเดือนแรกเนี่ยก็คือ 50,000 ชิ้นครับ
ล็อตแรก 50,000 ชิ้นเขาขายหมดภายในเวลาเท่าไหร่ครับ
ภายในระยะเวลา 1 เดือนครับ
1เดือนหมด
เฮ้ย
50,000 ชิ้น 1เดือนมียอดขายไป
ใช่ครับ
50,000 รวมไปแล้วเป็น100,000
ใช่ครับ
ผมว่าตอนนี้แหละครับคุณผู้ชมของเราพอทราบยอดขายเนี่ยเราไปบุกประเทศเขาเลยดีไหมครับไปออกงานแบบว่าที่เป็น trade show เป็นงานเอ็กซ์โปของเขาดีไหมครับ
คือจริงๆไม่จำเป็นต้องไปถึงออกงานโชว์เพื่อที่หาตัวแทนนะครับ เพราะว่า
อืม
ถ้าสินค้าของเราดีและ product เราดีจริงเนี่ยคือชาวต่างชาติเนี่ยเขาจะเข้ามาถามหา product เราเอง
วิธีการทำธุรกิจนะครับกับตัวแทนจำหน่ายจีนเนี่ยขอเคล็ดลับในการทำให้ smooth ทำให้ประสบความสำเร็จแบบคุณบีหน่อยได้ไหมครับ
หนึ่งเราต้องสร้างความไว้ใจซึ่งกันและกัน เพราะว่าในขณะที่เขาเนี่ยสนใจแบรนด์เรา เราต้องการที่จะ sign contract กับแบรนด์เราแล้วเนี่ยนะครับ
อืม
คือเราก็ต้องไว้ใจเขา
ค่ะ
เขาก็ต้องไว้ใจเรา วันนี้เขามั่นใจใน product เราแน่นอน ว่าเขาเอา product ของเราไปทำการตลาดแล้ว เขาจะประสบความสำเร็จ เราก็ต้องเชื่อใจว่าเขาเนี่ยเอา product ของเราไปทำให้แบรนด์ของเราเนี่ยอยู่ในตลาด แล้วก็เป็นที่ยอมรับของในตลาดได้อะครับ
อืม
คือเราต้องยืนอยู่บนความซื่อสัตย์นะครับ เพราะว่า
ค่ะ
ชาวจีนเนี่ยคือให้ความซื่อสัตย์เนี่ยเป็นหลักความสำคัญในการทำธุรกิจมากๆครับ
มันไม่มีคำว่าทำไม่ได้ ถ้าคุณไม่ลอง แพรรี่พาย อมตา จิตตเสนี
วันนี้ถ้าเรามี product ที่ดี แต่ว่าเราจะต้องเริ่มในการสร้างแบรนด์ แต่ว่าแบรนด์เราเริ่มจากศูนย์ เราไม่เคยมีประสบการณ์ ไม่เคยเชี่ยวชาญ และไม่เคยมีความรู้ด้านนี้มาก่อนเลย แต่เราจะเริ่มยังไงล่ะ
ตามติดชีวิตดิจิทัลของนกเหล็กสายพันธุ์ใหม่ทางธุรกิจระดับประเทศ
ทุกคนเนี่ยเขาไม่ได้อยู่นิ่งนะครับไม่ว่าจะทำธุรกิจอะไรก็แล้วแต่ยิ่งเป็นสาย IT อย่างที่ผมทำอยู่นะครับถ้าเราไม่ติดตามข่าวสารคิดว่าแค่6เดือนนะครับก็ไม่ทันคนอื่นละ ซอสหนึ่งที่มีประโยชน์มากๆก็คือการออกไปพบปะผู้คนครับหลายๆครั้งปัญหาที่เราเจอเนี่ยครับก็มีบางคนเนี่ยเขาเคยเจอละแล้วก็แก้ไขไปละก็เป็น shortcut ครับแล้วก็ข้ามไปได้เลย ปกติผมก็จะใช้ชีวิตอยู่ข้างนอกตลอดเวลานะครับก็อย่างวันนี้เนี่ยออกมาข้างนอกก็เจอนักเขียนตัวเขาเองเนี่ยเขามีการได้เหมือนกับฟังเป็นหนังสือ audio book นะครับเราก็ได้ไอเดียว่าจริงเรามาต่อยอดทำเป็นหนังสือเสียงของเราขึ้นมาก็ได้ หลายๆครั้งเนี่ยเราไม่มีเวลาเข้าไปในบริษัทในเรื่องส่วนตัวก็มีการใช้ internet banking เข้ามาใช้ก็ทำให้สามารถทำธุรกรรมจากที่ไหนก็ได้ก่อนเดินทางไปต่างประเทศนะครับที่บริษัทเนี่ยเขาก็จะมีการเตรียมรายการมาให้นะครับเป็นการโอนเงินทีละเยอะๆหลายๆรายการนะฮะก็จะมีนักเขียนเนี่ยเอาบัญชีมาผูกไว้กับบัญชีของบริษัทผมก็ดูผ่าน Bizmobile นะครับมี alert ขึ้นมาปุ๊บดูถ้าถูกต้องก็กดโอนเงินอนุมัติไปได้ก็ทำให้สามารถทำธุรกรรมจากที่ไหนก็ได้ครับ
สนับสนุนโดย Samsung Smart Signage TV ผลิตภัณฑ์มิสมีดา เวโรนาไพรเวทวิลล่าหัวหิน สถาบันความงามเมโกคลินิก กว่าที่สินค้าของคนไทยจะได้รับการยอมรับจากลูกค้าชาวจีน เขาต้องสร้างความไว้วางใจให้กับลูกค้าและผ่านความท้าทายอะไรมาบ้าง ไปติดตามกันต่อเลยครับ
ต้องเรียนถามว่ามันมีช่วงที่บอกว่าท้อถอยมันมีช่วงที่บอกว่าท้าทายความสามารถเราไหมครับ
ก็ต้องมีแน่นอนนะครับในการทำธุรกิจก็ต้องมีช่วงเวลาที่เรารู้สึกว่ามันจะไปได้ไหมมันจะประสบความสำเร็จหรือเปล่ามันจะต้องมีวิธีการทำยังไงเพื่อให้แบรนด์เราเจริญเติบโตได้แล้วก็มีการยอมรับได้ให้ในระยะเวลาอันเร็วที่สุดอย่างเงี้ยครับเป็นความคิดให้เราทำงานอยู่ตลอดเวลาว่าวันนี้ถ้าเรามี product ที่ดีแต่ว่าเราจะต้องเริ่มในการสร้างแบรนด์แต่ว่าแบรนด์เราเริ่มจากศูนย์เราไม่เคยมีประสบการณ์ไม่เคยเชี่ยวชาญและไม่เคยมีความรู้ด้านนี้มาก่อนเลย แต่เราจะเริ่มยังไงล่ะบีก็เริ่มในแบบของที่เป็นตัวบีเลยอะครับบีใส่ใจในการทำงาน และบีก็ตั้งใจใน product ตัวนี้มาก แล้วก็เชื่อมั่นด้วยว่าสินค้าแล้วก็ product ตัวนี้ครับจะสามารถตอบโจทย์ให้กับชาวจีน แล้วก็ทำตลาดให้กับชาวจีนได้มีความสนใจมากอะครับ
ถามจริงๆครับรู้สึกว่าเราเติบโตเร็วไหมครับ
แอบขนลุกเหมือนกันนะครับเนี่ยว่าคือ 4 เดือนเนี่ยมันก็เป็นระยะเวลาอันสั้น แต่ว่าเราจะคงคุณภาพแบรนด์และสินค้าเนี่ยให้มันอยู่ในตลาดเนี่ยได้ยาวนาน แล้วก็เป็นที่รู้จักมากขึ้นเนี่ยอันนี้ครับเป็นเรื่องที่หนักใจที่ทำให้เราคิดว่า เราเนี่ย จะสร้างภาพลักษณ์ของแบรนด์เนี่ยให้ไปในแนวทางไหน เรื่องที่ภูมิใจมากที่สุดก็คือว่า คือในขณะที่เดือนแรกเนี่ยที่เรา ได้ launch สินค้าออกไปครับก็มีชาวจีนเนี่ยมาทักเราว่า อุ้ยเหลาปั่นเหลาปั่นเหลาปั่นแล้วเราก็งงเราก็หันไปบอกว่าอะไรคือเหลาปั่นเราก็ไม่รู้นะว่าเหลาปั่นแปลว่าอะไร จริงๆแล้วคำว่าเหลาปั่นเนี่ยครับแปลว่าเถ้าแก่ครับหรือแปลว่าเจ้านายหรือบอสเนี่ยครับ
อ๋อ
คือเราก็เลยเหมือนว่าอ๋อเขารู้จักว่าวันนี้ product สินค้าเราเนี่ยคือแบรนด์ NEOU แล้วก็รวมไปรู้จักถึงเจ้าของแบรนด์ด้วยว่าคือเราเขาก็มาขอเซลฟี่กับเราครับ
อ๋อ
มาขอเซลฟี่กับเรา
เขาเป็นตัวแทนเนาะ
เขารู้จักเรา
ใช่
เป็นตัวแทนเหล่า
อ๋อ
เขาเป็นตัวแทน
ปั่นเราเรียกว่าเท่าแก
นะฮะ
่
ใช่
ไม่ทราบว่าความภูมิใจนี่ไม่ทราบว่าตอนนี้ภูมิใจขนาดไหนครับ
ภูมิใจมาก ๆ เลยนะครับ เพราะว่า1 Product สินค้าของเราเนี่ยนะครับได้รับรางวัลนะครับ Product of the Year ด้วยครับ เป็นสาขาสกินแคร์นะครับ ร่วมกับการส่งเสริมการส่งออกของประเทศไทยครับ ภายในระยะเวลาแค่ไม่กี่เดือนนะครับ ขณะที่สินค้า Product เราได้ launch ออกมาครับ ก็ได้รับรางวัลนี้ด้วยครับ ที่ภูมิใจมาก ๆ เลยก็คือว่าเราเป็นหนึ่งในคนไทยครับที่ได้ผลิตสินค้าไทยออกมา แล้วก็ได้ทำสินค้าไทยดีๆ สู่กับตลาดโลกครับ
ตอนนี้แล้วถ้าเกิดจะให้ฝากอะไรอะคะถึงคนที่อยู่ทางบ้านแล้วเขามีความฝันนะเริ่มต้นเล็กๆของเขาอยู่อะอยากที่จะทำธุรกิจบ้างอยากจะมีพื้นที่ของตัวเองบ้างอะไรเงี้ยอยากจะไปตีตลาดจีนบ้าง มีอะไรจะฝากถึงพวกเขาบ้างคะ
อนาคตของความสำเร็จนะครับ เราอาจจะมองไม่เห็นนะครับ แต่ว่าตัวเราเองเนี่ยนะครับที่จะเป็นคนกำหนดนะครับ ว่าจะให้ product ของสินค้าเรา หรือว่าธุรกิจที่เราจะทำครับไปในทิศทางใด ซึ่งถ้าวันนี้เนี่ยนะครับเรามีความตั้งใจในธุรกิจของเราอย่างมากที่สุดหรือลงมือทำแล้วเราใส่ความเป็นตัวเราลงไป ใส่ใจเราลงไปในการทำงานนะครับ ผมเชื่อว่ามันจะเป็นที่มาของธุรกิจนะครับ โดยที่คุณน่ะไม่คาดคิดเลยว่ายอดธุรกิจของคุณนะครับจะสามารถทำเงินได้เป็นหลักร้อยล้านได้ครับ หมายความว่าถ้าวันนี้ครับบีเริ่มต้นในการลงมือทำได้ครับ ทุกคนก็สามารถที่จะเป็นอายุน้อยร้อยล้านได้ครับ
เพราะหลายคนมองเห็นโอกาสว่าตลาดประเทศจีนเป็นตลาดที่ใหญ่ และสร้างโอกาสมากมายให้กับธุรกิจ แต่มีเพียงไม่กี่คนที่สามารถประสบความสำเร็จในตลาดนี้ได้ ซึ่งเขาคนนี้สามารถพิสูจน์ตัวเองให้ทุกคนเห็นแล้วว่า เขาสามารถทำได้ ถึงแม้ต้องเผชิญกับความท้าทายที่ต้องทำให้คนจีนยอมรับในคุณภาพของสินค้าไทย แต่ด้วยความเชื่อมั่นและสร้างสินค้าที่มีคุณภาพดี ทำให้วันนี้สินค้าของเขาได้รับการยอมรับในตลาดที่ใหญ่ที่สุดในโลกได้สำเร็จ อายุน้อยร้อยล้าน จุลจักรกำลังแพทย์
บนโลกนี้มีกี่ล้านคน มีเหตุผลกันกี่ร้อยอย่าง มีจุดหมายปลายทางแตกต่างกันไป แต่จะเหลือสักกี่ร้อยคน ที่ยังค้นหาทางนั้นอยู่ สู้ฝ่าฟันผ่านคนนับล้านจนเจอ จากล้านเป็นแสนเป็นหมื่นเป็นพันจนกลายมา